เอาละครับกลับมานะฮะสยามแนวครับและนี่คือช่วงดนตรี
360 องศา
360 สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่มาแล้วครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าคุณนะฮะมีเพลงเนี่ยเก็บเอาไว้
อืม
ส่งมาให้กับพวกเราพอเราจะเปิดปุ๊บเราไม่เปิดดูกันแค่คนดูนะเราไปเปิดให้กับรุ่นพี่รุ่นใหญ่ในวงการ
อืม ใช่
ดูแล้วเขาช่วยวิพากษ์วิจารณ์เพลงของคุณครับช่วยชี้แนะแนวทางถูกอันนี้ถูก
อืม
อันนี้ผิดอันนี้ผิดอันนี้พี่ว่าไม่ใช่นะ
อืม
อันนี้พี่ว่านู่นนี่แต่ว่าเป็นการชี้แนะนะถ้าเกิดคุณเห็นด้วยคุณก็ทำตาม
ครับ อืม
ถ้าเกิดคุณไม่เห็นด้วย
ก็ไม่ได้ต้องทำตาม
ก็แล้วแต่
เออ
นี่ไง
เออแล้วจะให้เรามีทำไมนะถ้าไม่ทำตามนะ
เป็นแนวคิด ก็แนวอ่ะคนมันแนวอ่ะ
อืม ก็เรียกว่าเปิดช่องทางให้ไปรับรู้ก่อน
แต่ผมว่าแน่นอนคุณได้ของแน่นอนช่วงเนี้ยเพราะว่าคนที่จะมาวิจารณ์เราคัดเลือกเป็นศิลปินเป็นแบบคนที่คว่ำวอร์ดในวงการอย่างแท้จริง
ถูกต้อง อืม และเป็นศิลปินที่แบบว่ามีของกันทุกคนน่ะแล้วก็เป็นศิลปินที่หนีตำรวจยังเก่งมากอ่ะ
อะไรฮะ
นะฮะเอาของมาให้คุณได้แน่นอนครับ
เดี๋ยว คนละของ
ครับผมเป็นวิชาความรู้เป็นวิชาความรู้
เดี๋ยวเชื่อวันนี้ครับ เดี๋ยวเชื่อวันนี้ฮะศิลปินที่จะมาเรียกได้ว่าวิพากษ์วิจารณ์เป็นศิลปินที่ดังสุดๆแล้วก็มีคนรู้จักมากมายทั้งประเทศ
พูดปุ๊บอ๋อปั๊บว่างั้นเถอะ
ท่านแรกครับ
ครับ
พี่สมชัยสำโรง
โอ้โหดูสิ
ยอดครับผม
นี่ระดับประเทศเลยนะ
ท่านสองครับ
ใครครับ
พี่ไก่อิมพีเรียนโอ้โห
โอ้โห
เนี่ย
นี่กรี๊ดกันทั้งบางเลยนะ
ใครๆก็รู้ใครวะ
ถ้าเอาจริงจังดีกว่า
สมชัยสำโรง
เอาใครเนี่ย
นักสนุกเกอร์หรือเปล่า
เอาจริงๆแล้วฮะศิลปินมืออาชีพที่แบบพูดปุ๊บรู้ทันที
ครับ ครับ
ท่านแรกครับ
ครับ
คุณโป่งบางแคฮะ
โอ้โหพี่โป่งบางแค เล่นแนวล็อกเล่นแนวล็อกนะครับผมเบียดมารุ่นๆกับพี่โป่งหินเหล็กไฟเลยแต่เพ่อิญพี่โป่งหินเหล็กไฟแซงมานิดเดียว
ใช ถูกต้อง
นะคนทั้งผิดทั้งถูกนะ
ตอนนี้ขายกล้วยปิ้งอยู่เยาวราช
ไม่เอาสิ
ครับ
คนแรกเลยดีกว่าครับผมพี่เอ EBOLA
แพ้ทำไมฟ้า สนุกอะไรนักหนา
โอ้โห
เจ้าของเพลงอะไรดังๆเยอะแยะมากมาย
สิ่งที่ฉันเป็น
นี่สิ่งที่ฉันเป็นประกอบภาพยนตร์เรื่องอะไรนะ เราช่างเถอะไม่ออก
มนต์รักทรานซิสเตอร์
ครับผมนะฮะ อันนี้ก็พูดส่งเดชและที่สองครับพี่เอสกล้วยไทย
โอ้โห
อัลบั้มของเขานี่12ราศีไม่ใช่ป่ะ
ครับใช่
12ราศีเคยได้รางวัลสีสันอวอร์ด
โอ้โห
เรียกได้ว่าไม่ธรรมดา
เรียกว่าไปดังถึงขนาดต้องไปออกรายการ12ราศีด้วยเลยเดียวไปวิเคราะห์ดวงครับ
ครับผมไปตอบคำถามจะบ้าคนละอย่างนะครับฟันธงนะครับผมไม่ใช่
และท่านสุดท้ายครับอาจจะไม่ใช่ศิลปินแต่ว่าเขามีแนวทางเป็นสไตล์ของตัวเองในการวิเคราะห์เพลงซึ่งผมเชื่อว่าในประเทศไทยเราหรือว่าบนโลกใบนี้เนี่ยน้อยคนที่จะกล้าทำแบบนี้
เขาไม่ได้มาวิจารณ์สเปซสปานะครับ
ครับ
กับ Mrs. X เขาไม่ได้มาวิจารณ์สเปซสปะเขาแบบมีแนวทางของเขาชัดเจน
อืม
ซึ่งคำวิจารณ์ของเขาหลายๆคนหลายๆวงที่ได้รับคำวิจารณ์ไปเรียกว่าตอนนี้โอ้โห
เจริญเติบโตเอาไปปรับใช้จนโด่งดัง
ครับผมแล้วก็มาที่นี่เลยมาที่สตูเลยมาถามหา
มาขอบคุณเอาของมาขอบคุณมากครับ
Mrs. X เนี่ย มากระทืบนะครับผม
โอ้โห ช่วงนี้Mrs. X ไม่ได้เข้าออฟฟิศนะครับไม่ต้องมากัน
เพราะว่างานเยอะเหรอครับ
หนีไปอยู่ลาดพร้าวซอยลึกๆนู่นเลยครับ
ไปดูดีกว่าว่าวันนี้เป็นเพลงของใครนะครับแล้วพี่ๆจะวิจารณ์อย่างไรครับกับช่วงดนตรี360ไปดูเลย
ครับ
สวัสดีครับขณะนี้คุณกำลังอยู่กับพวกเราวงลองฟังนะฮะที่นี่สยามแนว ครับผมหนุ่ยร้องนำครับ
ครับเอ็กกองครับ
เป็กกีตาร์ครับ
ผมเสกเบสครับ
ก็รวมตัวกันมาจากเล่นกลางคืนมาก่อนเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็พอฟังเพลงคล้ายกันก็อยากจะลองทำเพลงของตัวเองบ้าง
มันต้องสร้างแบรนด์ของตัวเองฮะก็คือแบบว่าเราก็เหมือนเป็นผู้ค้าขายอะไรเงี้ยต้องมีแบรนด์ของตัวเอง พวกเราก็เป็นแนวแบบว่า alternative เอาผสมกับที่เราชอบเล่นดนตรีแบบว่าสนุกสนุกได้ feel
ได้ feel
กระชาก
จัดไป
ให้หัวหลุดแนวเพลงก็จะเป็นล็อกนะครับพื้นฐานคือร็อก alternative ก็คือจะผสมกับพวก
ครับ
feel ด้วยคือ feel เราเอา feel การเล่นเนี่ยมาผสมกับดนตรี alternative และร็อกก็ทำให้มันแบบออกเป็น alternative feel ร็อกนะ
เป็น Alternative Feel Rock
ใช่ใช่แล้วก็เรื่องของการรวมวงเนี่ยเริ่มจาก2คน
ครับ
ผม2คนเล่นกลางคืนมาก่อนก็คืออยากจะได้แบบแนวเพลงของตัวเองบ้างก็เลยเริ่มก่อตั้งวงแล้วก็ดึงน้องๆ2คนนี้มาร่วมด้วย
จุดเด่นของวงเราก็ คงจะเป็นเรื่องการแสดงสดนะครับเล่นสดก็เราจะเล่นมาจาก feel ของเราเหมือนตามแนวเพลงเราครับสนุกสนานกันไปครับ ครับช่องทางการติดต่อนะครับก็ facebook.com/longfrang ครับสะกดตามชื่อวงเราเลยครับแล้วก็ YouTube ก็ พิมพ์ลองฟังก็เจอครับ
ผลงานที่แนะนำก็คือเป็นเพลงล่าสุดของเราคือเพลงชื่อเพลงลวงนะฮะ เนื้อหาจะเป็นออกแนวสั้นจากเรื่องจริงนะครับเพราะว่าผมแต่งออกมาจากข่าวหรือว่าคนนึงที่แบบเขาเป็นโรคร้ายแต่ก็หลับแต่ก็ฝันอยู่อย่างนั้นอย่างตลอดก็คือไม่อยากจะ ออกมาจากความฝันนะครับผมเป็นแนวเพลงที่อยากให้ลองฟังดูครับเพราะว่ามันจะ feel หน่อย เราต้องเปิดกว้างหน่อยนะฮะเพลงนี้
เมื่อมองไปบนท้องฟ้าไกล เจอเมฆก้อนใหญ่ ลอยผ่านบนตัว ก็เลยคิด หากตัวฉันลอยดังเมฆก้อนใหญ่ จะปลดปล่อยกายและใจ ไปกับสายลม แต่ในความเป็นจริง มันทำไม่ได้ สิ่งที่เราเห็นที่เป็นอยู่ ยังต้องเจอ กับความเป็นจริงนั้นโหดร้ายกับชีวิตที่ยังมีลมหายใจ ต้องต่อสู้ดิ้นรนสักเท่าไร ไม่มีใคร รู้ อยากหลับตา และตื่นขึ้นมาเพื่อลบความเป็นจริงที่เลวร้ายอยากอยู่ในความฝัน และทิ้งตัวลงเพื่อลืมทุกๆสิ่งที่ผ่านมา ให้เรื่องจริงเป็นเพียงแค่ฝัน ให้มันจบลงแค่นั้น ความฝัน ที่ได้วาดไว้ในวันวาน ช่างงดงาม ราวดังกับนิยาย แต่มันก็เป็นเพียงแค่สิ่งลวงลวงหลอกใจคนเราเท่านั้น เองแค่เพียงทำใจ ยอมรับกฎเกณฑ์ที่โลกได้สร้างเอาไว้ อยากหลับตา และตื่นขึ้นมาเพื่อลบความเป็นจริง ที่เลวร้ายอยาก อยู่ในความฝัน และทิ้งตัวลงเพื่อลืมทุกๆสิ่งที่ผ่านมา ให้เรื่องจริงเป็นเพียงแค่ฝัน ให้มันจบลงแค่นั้น
วง LONG FRANC นะฮะเรียกยากนิดนึงนะฮะอาจจะเป็นทับศัพท์ไปหน่อยแต่เขาว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสฟังแล้วดีฮะดีผมให้คำนิยามวงนี้ว่าน่าจะเป็น post-rock ฮะความรู้สึกคือ sound ดนตรีเนี่ยได้ใจมากได้ใจของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดนตรี alternative ยุคเก่าๆ ยุคสมัย Buddy Holly ยุคสมัยที่เป็น Smashing Pumpkin หรือร็อกสมัย alternative เฟื่องฟูในบ้านเราพราวอะไรแบบนี้ผมชอบนะรู้สึกว่าดนตรีเขาจะแบบว่าเนิบไม่ซับซ้อนมากแต่ได้จังหวะจากโคนของสัดส่วนดนตรีที่เขาทำมันโอเคมากมันเป๊ะดีส่วนร้องเนี่ยผมว่านักร้องร้องเพลงเป็นร้องเพลงใช้ได้เลยเข้ายุคกับดนตรีของเขา ผมว่าตอนนี้คือแนวดนตรีแบบนี้มันกำลังกลับมาในบ้านเรานะหลายๆวงที่ผมฟังคือเขาทำแบบนี้กัน เขาทำแบบนี้กันเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าความรู้สึกคือ มันยังไม่ได้กลิ่นอายที่เป็นตัวของตัวเองมากเพราะว่าบางวงก็รับอิทธิพลมาจากวงไทยแล้วก็ต่อยอดกันต่อมาแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราฟัง อย่างเพลงบางเพลงที่เราฟังอย่างนี้ผมว่าเขาคงอาจจะฟังเพลงฝรั่งในยุคนั้นมาอาจจะโตมากับแบบนั้นจริงๆซึ่งผมรู้สึกว่าประทับใจวงนี้เหมือนกันชอบครับเจ๋งดีชอบครับขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับวงลองฟังนะครับพี่ก็ลองฟังเรียบร้อยแล้วนะฮะ สิ่งที่ชอบเลยตั้งแต่ intro ขึ้นมาเลยก็คือการไล่อารมณ์ในการทำเพลงก็คือตั้งแต่ความเหงา เหงาเศร้าอึดอัดพอไปท่อน B เนี่ยเริ่มมีความอึดอัดเข้ามาจนท่อนฮุกเนี่ยรู้สึกว่าจะส่งอารมณ์แบบพุ่งขึ้นมา เป็นการระบายชอบเนื้อหาด้วยในการเล่าตั้งแต่ต้นจนไปจนถึงฮุกเนี่ยฮะคือเรียงลำดับความลงตัวของดนตรีแล้วเนื้อหาได้ดีมากๆนะครับก็คิดว่าเป็นวงที่มีอนาคต มากๆแล้วก็ชอบการทำลายประสานด้วยตั้งแต่ท่อนแรกมาการใส่เสียงประสานลงไปเนี่ยมันกลมกล่อมแล้วก็ฟังไม่โดดออกไปจากตัวเพลง คิดว่าวงนี้น่าจะอนาคตไกลครับผม
สำหรับวงรองฟรังนะคะ ไม่ได้พูดผิดนะคะ เขามาอย่างนี้จริงๆ วงรองฟรังเหมือนมาจากฝรั่งเศสเลยค่ะ นักร้องเนี่ยนะคะหล่อเซอร์สเปคของเอ็กเลยค่ะ <laughs> มีแฟนหรือยังอะตัวเอง อุ๊ยเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ สรุปกันเลยนะคะว่า ทำนองคำร้องเนี่ยเรียบเรียงดีสุดๆ intro เข้ามาเนี่ยฟังแล้วก็แบบเพราะเลยค่ะ เอ็กชอบค่ะ
โคตรอินดี้ทีวีเปลี่ยนเป็นสยามแนวแล้ว